เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่เปิ้ลไม่ได้เตรียมตัว
เออ
อันนี้ด้วย
แฮปแล้ว
แฮปอีก เมื่อกี้ยังไม่มี สิบห้าวิ เอาโอเค
ไข่ทอดหมูสิบห้าวิไม่พอ
ไม่นี่ไงหิวใช่ไหม
ไป birthday ใช่ไหม
เบอร์เกอร์เขาขายอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เพราะว่า happy birthday เสร็จอะมันต้องพูด
มาม่าขอบคุณมากๆเลยนะ
ซ้อมก่อนนะห้าวิจะก่อน
ดี
ดีหน่อย
เอาหนึ่งสองสาม
Happy Birthday มาม่าเย่
อ๋อกี่ขวบแล้ว
มาม่าตอนนี้ครบยี่สิบขวบแล้วนะ <laughs>
บอกเอาดีๆดิ
มีความสุขมากๆนะมาม่า สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ชมความสำเร็จไปนานๆนะครับ ทุกคนจะอยู่ข้างๆตลอดไป นะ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  ก็ ขอให้มาม่ามีความสุขมากๆภูมิใจกับลูกคนนี้ รักมาม่าครับ Birthday
ร้องอะไรอ่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Mama.
เมื่อยอ่ะ
ว่าเราสิบแปด
<laughs>